ปิดโหวตเสนอชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคมชัดลึกอวอร์ดในปีนี้ ครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี อีหล่าน้อย กันได้ฟังอีกแล้วนะครับผมเนาะซึ่งก็ถือว่าปิดอย่างเป็นทางการพี่น้องปิดเสนอชื่ออย่างเป็นทางการนะครับผมเนาะลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการเสนอชื่อเข้าชิงเก้าสาขานะครับผมเนาะของคมชัดลึกอวอร์ดในปีนี้ ซึ่งสาขาที่อีหล่าน้อยเฮาเข้าเกณฑ์นั่นก็คือ เค เอ สาม อ่าลูกทุ่งหมอลำนะครับผมเนาะยอดเยี่ยมยอดนิยม ก่อนที่จะปิดโหวตนะครับผมเนาะชื่ออีหล่าน้อยเฮากะยังครองอันดับหนึ่งพี่น้อง ยังคงครองอันดับหนึ่งที่อ่ามีคนเสนอชื่อเข้าชิงในสาขานี้มากที่สุดนะครับผมเนาะนั่นคือ เค เอ สาม ซึ่งก็ตามกฎเกณฑ์ของทางคมชัดลึกอวอร์ดที่เพิ่นได้ออกมาแจ้งนะครับผมเนาะกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับผมเนาะในการเสนอชื่อในการเข้าชิง ซึ่งคุณสมบัติของอีหล่าน้อยเฮาไม่มีปัญหาพี่น้องน่าจะผ่านฉลุย และน่าจะมีชื่อเสนอเข้าชิงในครั้งนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนในการนะครับผมเนาะโหวตรอบชิงพี่น้องโหวตรอบสุดท้าย น่าจะมีขึ้นในปลายเดือนมกราคมนี้นะครับผมเนาะถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง และสามารถโหวตได้ สี่ช่องทางนี้พี่น้อง ซึ่ง เอส เอ็ม เอส นะครับผมเนาะคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งหมดอ่าทาง ไลน์ อ่าซึ่งเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งของ ไลน์ นะครับผมเนาะอันนี้เดี๋ยวขอวางสารใส่เวลาศึกษาก่อนนะครับผมเนาะเดี๋ยวถ้าอ่าขั้นตอนในการทำแบบใดเดี๋ยวบริษัทจะนำมาอ่าทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน แล้วกระทั่งเว็บไซต์นะครับผมเนาะอ่าตามนี้เลยพี่น้องอ่าอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าทางแอปพลิเคชันของ ไลน์ อ่าเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งของทาง ไลน์ นะครับผมอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องและยังมีทาง TikTok นะครับผมเนาะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องอ่าโหวตผ่าน TikTok นะครับผมเนาะอ่ากดหัวใจอ่าให้รูปคลิปศิลปินที่ต้องการโหวตนะครับผมเนาะอันนี้ก็มีผลต่อคะแนนในอ่าครั้งนี้นำเด้อพี่น้องเด้ออ่าสี่ช่องทางนะครับผมเนาะแต่ถ้าหลักๆเลยอ่าพี่น้องน่าจะ เอส เอ็ม เอส เนาะครับผมเนาะน่าจะง่ายที่สุดอ่าส่วนทาง ไลน์ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันแยกออกมาจาก ไลน์ เนาะครับผมเนาะนี่บ่าวสารก็บ่เคยเฮ็ดคือกันเดี๋ยวขอเวลาศึกษาก่อนเนาะครับผมเนาะว่าทำยังไงเดี๋ยวนำมาบอกนำมาบอกกล่าวเนาะครับผมเนาะหรือถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเอามาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันแล้วก็ทางเว็บไซต์เนาะครับผมเนาะนี่ก็ต้อง อ่ารอเนาะครับผมเนาะว่ามีขั้นตอนในการทำยังไง เดี๋ยวเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งกันด้วยกัน แล้วก็ทาง TikTok เนาะครับผมเนาะที่อ่าทางคมชัดลึกแจ้งรายละเอียดนั่นคือกดหัวใจให้รูปเนาะครับผมเนาะให้คลิปกับศิลปินที่ต้องการโหวตอันนี้น่าจะบ่ยากเนาะครับผมเนาะใครยังไม่มี TikTok สามารถโหลดออกมาใช้งานได้เนาะครับผมเนาะแล้วก็คอยติดตาม TikTok ของอ่าทางคมชัดลึกดีๆนะครับผมเนาะมีรูปอีหลาน้อยเราก็ไปกดหัวใจ มีคลิปอีหลาน้อยเราก็ไปกดหัวใจเนาะครับผมเนาะนี่คืออีกหนึ่งช่องทางและเป็นสี่ช่องทางหลักในการโหวตนะครับผมในครั้งนี้ การโหวตจะมีขึ้นปลายเดือนมกราเนาะครับผมเนาะจะเริ่มโหวตถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง และเป็นสี่ช่องทางในการโหวตถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรเพิ่มเติมนะครับผมเนาะเดี๋ยวบอยสารจะนำมาเสนอให้พี่น้อง เอฟ ซี อีหลาน้อยกันได้เบิ่งกันได้ฟังคือเก่าเนาะครับผมแต่ณขนาดนี้นะครับผมเนาะณเวลานี้น่าจะยึดสี่ช่องทางหลักนี้ไว้ก่อนครับทิมท้ายด้วยคลิปนี้เนาะครับผมเนาะเป็นคำอ้อนอ้อนตาฮักตาฮักของอีหลาน้อยเฮาถ้าได้รางวัลนี้อีหลาน้อยเฮาจะตั้งใจทำงานเลยว่าซั่นเด้พี่น้องเป็นคำอ้อนจากน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับผมเนาะจะน่าฮักปานใดฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนที่จะเบิ่งคลิปนี้ ไปเบิ่งคลิปนี้ทิ้งท้ายด้วยคลิปนี้พร้อมกันครับผม
คมชัดลึกอวอร์ด เค เอ สาม อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เค เอ สาม อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เค เอ สาม เค เอสาม
สาม สามต้องมาแล้ว
ห่วย
เอา
ให้พ่อขายที่ได้ในลูกจะให้มาไล่ลูกหลานขอให้พ่อขายที่ได้ไวๆเด้อจ้า
ลุงป้าสองร้อยโอเคครับ จดแล้วครับ
ผมนอนไม่หลับเลยถ้าไม่ได้ดูพ่อกานต์ชัยกับอุ๋งอิ๋งมีอิทธิพลต่อใจมาก
โอ้ขอบคุณครับ
พร้อมโหวตให้อีหลาน้อยคมชัดลึกอวอร์ด
โหวตด้วยครับ เค เอ สาม เค เอ สาม
ไม่รู้จะได้หรือเปล่าปีนี้
เนาะ
เนาะมีแต่คนเก่งๆ
เนาะแต่สร้างเราเข้าเคยได้แล้วล่ะ
อุ้ยเราก็อยากได้
ขึ้นอยู่กับพี่น้องนั่นเนาะ
เราก็อยากได้อีกได้พ่อปีนี้
ไม่ถามจริงๆ
มันมีอิทธิพลต่อใจหลาแฮงใด
ไม่ไม่
รางวัลนี่
ถามจริงๆน่ะ รางวัลเนี่ย เขาเอิ้นเขาเอิ้นไปแข่งหาคนแมันบอกแล้วใครจะได้ก็แล้วแต่ใช่ไหม
แม่นมันเป็นนำ
ตอนนั้นตอนนั้นรู้รู้ว่าเราได้ไหมไม่รู้ใช่ไหม
บ่รู้มันมันเป็นถึงสิเป็นเงินเป็นทองก็ช่างเถาะแต่ว่าของขวัญอันนี้ รางวัลนี้มันเป็นรางวัลที่เฮ็ดให้หล้า
มีกำลังใจ
ภูมิใจแหม
อุ้
ภูมิใจเพราะว่าหล้าได้เฮ็ดรางวัลนี้ได้จั่งซี้แหม
ย เนาะปีแรกแหละ
ถ้าอยากได้อยู่เดะ
เอาย่ามรับคือบ่เห็นตื่นเต้นตื่นหยังเลย
ถ้าได้ก็ได้ ถ้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
บ่ ย่ามใดคือบ่เห็นตื่นเต้นหยังยืนซื่อๆอยู่ ได้อยู่แล้วได้ได้ได้แน่นอนจ้าอุสาธุ
ขอให้หล้าได้เด้อจ้าเด้อปีนี้
ถ้าอุ๋งอิ๋งได้อุ๋งอิ๋งจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวทุกคนเลย
ว้าย ว้าย
โอ้ย <laughs> ต้องคิด
<chuckles> ให้พ่อขายที่ได้จะให้มาลัยหน่วยเจ็ดร้อยคนมาเสียสองแสนอุ๋งอิ๋งได้อยู่
โอ้สาธุ
ได้ยังไงก็ได้ใช่ไหม
ทำบุญผ้าป่าอันไหนครับ
มีคนดัง ถ้าลูกสาวแบบ ตอนไปเราต้องลุยเราต้องช่วยลูกสาวแล้วนะปีนี้ต้องได้ของแท้แม่นค่ะมันคือรางวัลของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟพ่อพ่อ
เอฟซี
พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เฮ็ดงานมาแล้วมาร่วมโหวตให้หล้าเงินบาทหนึ่งสองบาทมันก็มีความหมายเดะจ้ะ
อืม
ต้องเสนอชื่อให้ลูกสาวสิบรอบระหว่างวันก็โหวตให้เรื่อยๆอย่ากดดันตัวเองจ้าโหวตกัน อย่า สวัสดีหล่าน้อยน่ารักจ้ะแม่บ่นไว้ค่ะ
โหวตจังไดจ้ะ <laughs> เจ้าอยู่เมืองนอกโหวตบ่ได้ดอก
สาวทอดอ ถ้า หลายรอบแล้วจ้ะ
มันข้ามประเทศ
ถ้าแม่คะที่ได้
โหวตได้บ่อยู่เมืองนอกโหวตได้บ่
แม่จะมอบเงินให้อีหลาคือกันขอบคุณค่ะไปโหวตมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่อันดับใด ถ้าโหวต
จากอันดับสิบมั้ง
เราอยู่อันดับใดโหวตจ้ะ เขาเสนอแล้วติ
เสนอแล้ว
ตอนนี้ขนาดบ่กดดันโหวตมาตั้งแต่เช้าจนบ่าย
ให้โหวตโหวต
นางสาวไทยน่ารัก สมมุติ
พ่อโหวตทุกมื้อจ้าอันดับหนึ่งอุ้ย อุ๋งอิ๋งอยู่อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่ง พ่อกดโหวต
ขอบคุณค่ะถ้าเราได้รางวัลนี้เราสิตั้งใจเฮ็ดงานเลยล่ะสิ
วันวัน อุ๋งอิ๋งบอกว่าถ้าอุ๋งอิ๋งได้รางวัลนี้อุ๋งอิ๋งจะให้พ่อกานต์ชัยเนี่ยหนึ่งหมื่นบาท
บ่ได้
<laughs>
น่าสิตั้งใจเฮ็ดงานแล้วล่ะสิบ่เฮ็ดให้ทุกคนผิดหวัง
เหรอเอาน้ำหนักให้มันลงสี่สิบห้าก่อนได้ไหม
ให้มาลัยอีหลาสองร้อยสิบห้าจุดสี่สิบห้าเขียนเลยพ่อ
เออ จ้า เขียนทำไมเขาเขาอ่าน
ตอนนี้ยังเป็นเสนอชื่ออยู่ครับ
อยู่ในนี้ เดี๋ยวโทรบอกญาติพี่น้อง พี่น้องจัดการให้โอ้สุดยอดเลยขอบคุณดวงดีดวงเด่นนะครับ
ได้หมดคนรับทั่วประเทศ
โหลดลูกทุ่งยังเกาะ คมชัดลึกอวอร์ด เค เอ สาม อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เค เอ สาม อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เค เอ สาม เค เอสาม
สาม สามต้องมาแล้ว
ไม่
เอา
<chuckles> สามตรงมา
เค เอ สามเนาะ